ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่โกโก้จะมาชวนทุกคน พอกหน้า ด้วยสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือวาสลีนและ ว่านหางจระเข้นะคะ แม่โกโก้ไปเจอมานะคะ เขาบอกว่าถ้าใช้สูตรนี้แล้วน่าจะเด็กมากและลบฝ้าหน้าใสเด้งได้อีกด้วยค่ะ ใช้เพียงแค่วาสลีนนะคะ และว่านหางจระเข้ หรือถ้าไม่มีว่านหางจระเข้นะคะ ก็ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากให้เพื่อนๆนำวาสลีนไปละลายก่อนนะคะ เพราะว่าวาสลีนเนี่ยเขาจะเหนียวข้นใช่ไหมคะ เราจะต้องไปทำการละลายเขาก่อนค่ะ โดยเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะละละลายกับน้ำอุ่น นั่นก็คือเอาน้ำอุ่นนะคะ ใส่ภาชนะ และเสร็จแล้วเราก็ตักวาสลีนใส่ภาชนะอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ไปทำการละลายนะคะ เมื่อละลายเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นแบบในคลิปเลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะ หรือ สามช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาคนให้ทั้งสองสิ่งเนี้ยเข้ากันค่ะ ในคลิปเนี่ยพอดีว่าแม่โกโก้เนี่ยได้แช่เจลว่านหางจระเข้ไว้นะคะ เจลว่านหางจระเข้มันยังเย็นอยู่ค่ะ รวมไปถึง วาสลีนก็ยังร้อนอยู่ ดังนั้นเขาก็เลย จับตัวเจ้าวาสลีนเนี่ยกลายเป็นไขเหมือนเดิมเลย แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่า อันนี้ลองคนแล้ว ลองเอามาทาหน้าก็ถือว่าโอเคค่ะ มันก็เข้ากันได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาสีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการพอกหน้ากันเลย แต่ว่าก่อนจะพอกนะคะ ให้เพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการพอกหน้ากันนะคะ นี้ในคลิปนะคะ เวลาแม่โกโก้ทาแล้วก็พอกไปที่หน้านะคะ แม่โกโก้ก็ ชอบนวดหน้าด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็จะใช้มือเรานี่แหละค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ รู้สึกว่าพอนวดแล้วก็หน้าเวลาล้างมาแล้วหน้าจะเด้งดีค่ะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบนวดก็ไม่ต้องนวดนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะทุกคน เพราะว่า สองตัวเนี้ย ก็คือช่วยบำรุงทั้งคู่เลย ดังนั้น ไม่มีความ ก็คือว่าเขาอ่อนโยนต่อหน้าแน่นอนค่ะ ทาแล้วก็พอกทิ้งไว้สักประมาณ อย่างน้อยก็คือครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้แต่แม่โก้ทิ้งไว้จนกระทั่งเขาแห้งเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการล้างกัน เวลาล้างเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าให้เพื่อนๆใช้น้ำอุ่นนะคะ ชุบสำลีแล้วก็ค่อยๆเช็ดนะคะ เพราะว่าวาสลีนเนี่ยจะเช็ดออกยากนิดนึง ดังนั้น ต้องมีตัวช่วยนั่นก็คือสำลีกับน้ำอุ่นค่ะ เช็ดก่อนที่เราจะไปล้างหน้านะคะ เช็ดให้เกลี้ยงค่ะ เสร็จแล้วไปล้างหน้า ให้สะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้ของแม่โกโก้นะคะ ก็คือผิวเนี่ยจะนุ่มเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาระดับหนึ่ง ถือว่าโอเคค่ะเพื่อนๆก็ชอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่โกโก้ก็ชอบทำ อาทิตย์ละสามครั้งค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ถือว่าผ่านสำหรับแม่โกโก้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ